สวัสดีครับ ผมทีจากช่อง ANIMATEXT นะครับแหมช่วงนี้กระแสของอนิเมะคุณอาเรียเนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงไม่มีตกเลยนะครับ และที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยก็มีการปล่อยคลิปในช่อง Official ที่เป็นคลิปเฉลิมฉลองวันกระต่ายของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็มีตัวละครจากอนิเมะไม่ว่าจะเป็นคุณอาเรียน้องยูกิหรือพี่มาเรีย และอีกหลายๆคนเลยนะครับ ซึ่งก็ขนกันมาในธีมชุด Bunny Girl ที่มาพร้อมกับเสียงพากย์ด้วย หลายๆ คนคงเคยเห็นกันไปแล้ว รวมถึงตัวผมด้วย ต้องบอกเลยว่าของโคตรดี มีทั้งความเซ็กซี่ น่ารัก และกวนๆกันด้วยนะครับ
あらあらまあまあ。
ใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วอยากจะดูเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องไว้ที่ description นี้เลย ทีนี้พอดูกันไปแล้วก็เกิดสงสัยกันขึ้นมาหรือเปล่าครับว่า เอ๊ะอะไรคือวันกระต่ายของญี่ปุ่น หรือบานิโนฮิ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะครับไม่เคยได้ยินอีเวนต์แบบนี้มาก่อนเลย ปกติเราก็ได้ยินบ่อยๆจากอนิเมะก็จะเป็นอีเวนต์ปีใหม่คริสต์มาสวันธนบัตะอะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นวันกระต่ายเนี่ยหลายๆคนก็ไม่เคยคุ้นกันเลย วันนี้ผมก็เลยอยากพูดถึงวันกระต่ายของญี่ปุ่น ว่ามันเป็นวันแบบไหนสำคัญอย่างไร และมีที่มายังไง ก็จะเล่าให้กับทุกคนฟังในคลิปนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาฟังกันเลยดีกว่าครับว่า วันกระต่ายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Bunny Day หรือวันกระต่ายนะครับผมชื่อญี่ปุ่นคือบานิโนฮิเป็นวันหยุดออนไลน์ประจำปีที่เฉลิมฉลองบนเว็บญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นวันหยุดแบบ Official หรือก็คือไม่ได้เป็นวันหยุดแบบทั่วไปเหมือนวันเทศกาลต่างๆ อะไรแบบนั้นนะครับ โดยกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือจะให้ผู้คนต่างๆ บนโลกออนไลน์ชื่นชมเสน่ห์ของชุดกระต่าย ด้วยการโพสต์ภาพประกอบหรือว่าภาพถ่ายคอสเพลย์ในชุดกระต่ายนั่นเองครับ โดยจะมีขึ้นในวันที่ 2 เดือน 8 21 เดือน 8 และบางทีก็ 23 เดือน 8 ครับ ซึ่งทำไมต้องเป็น 3 วันนี้นะครับ ก็มีที่มาเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอเก็บไว้เล่าในช่วงท้ายกันแล้วกันนะครับ แล้ว Bunny Day หรือวันกระต่ายเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ต้องร่ายยาวไปถึงเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งก่อนเลย เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของเว็บไซต์นี้ เว็บนี้มีชื่อว่า Pixiv ครับ Pixiv เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เน้นการแชร์งานศิลปะดิจิทัล เช่น ภาพวาด การ์ตูน งานศิลปะอื่นๆ ซึ่งผู้ใช้สามารถอัปโหลดผลงานของตัวเอง ติดตามศิลปินที่ชื่นชอบ และแสดงความคิดเห็นในผลงานต่างๆ ได้ครับ แพลตฟอร์มนี้มีฐานผู้ใช้งานที่หลากหลาย และได้รับความนิยมมากทั้งในญี่ปุ่นและก็ทั่วโลกเลย โดยปี 2008 ก็ได้มี user ใน Pixiv ชื่อว่ามาริสัน ซึ่งเขาคนนี้ก็ได้เป็นคนที่ประกาศวันกระต่ายครั้งแรกในเดือนสิงหาคมในปีนั้น มาริสันได้โพสต์ภาพประกอบเพื่อโปรโมทวันหยุดนี้ โดยประกาศว่าวันที่ 21 และวันที่ 23 สิงหาคม จะเป็นวันกระต่าย และเธอก็ได้โพสต์ภาพทำกิจกรรมและเรียกร้องให้กับผู้ใช้รายอื่นๆ โพสต์ภาพประกอบ Bunny Girl เพื่อเฉลิมฉลองด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับผมเทศกาลออนไลน์นี้จึงสามารถดึงดูดผู้เข้าร่วมได้หลายสิบคน และกลายเป็นงานประจำปีในปีถัดไปเป็น Bunny Fest ของ Pixiv นั่นเองครับ แต่ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้โดดเด่นโด่งดังถึงขนาดมีชื่อเสียงไปทั่วญี่ปุ่นนะ เทศกาลนี้ก็ยังเป็นที่รู้จักกันแค่คนกลุ่มเล็กๆ ที่เป็นผู้ใช้ในแพลตฟอร์ม Pixiv จนประมาณปี 2014 ครับ การเฉลิมฉลองก็ค่อยๆ เกิดขึ้นบนทวิตเตอร์ภายในแฮชแท็กบานิโนฮิหรือแปลเป็นไทยก็แฮชแท็กวันกระต่ายนั่นแหละครับ โดยวันที่ 2 สิงหาคมปี 2014 ก็มีข่าวรายงานเกี่ยวกับวัน Bunny Day ด้วยนะครับ ว่าปีนี้กราเวียไอดอลหรือว่านางแบบชุดว่ายน้ำจำนวนมากเนี่ย ก็ได้เข้าร่วมในงานเฉลิมฉลอง Bunny Day และคอสเพย์ด้วย โดยเฉพาะบน Twitter เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าปีนี้ใส่เต็มกันมากครับ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผมเทศกาลนี้ก็เป็นที่รู้จัก และเป็นกระแสจนคนเข้าร่วมกันเยอะมากๆ จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ทีนี้นะครับผมประเด็นที่ผมค้างไว้ในตอนแรกก็คือทำไมต้องเป็นวันที่ 2 เดือน 8 วันที่ 21 เดือน 8 และวันที่ 23 เดือน 8 ทำไมต้องเป็น 3 วันนี้กันนะครับผมวันอื่นไม่ได้เหรอ ผมบอกตรงว่าผมชอบคอนเซปต์ตรงนี้ของเขามากๆเลยนะ สาเหตุที่ต้องเป็น 3 วันนี้นะครับผมก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการเล่นคำของเลขวันกับเลขเดือนนั่นเองครับ ซึ่งของทางญี่ปุ่นเขาก็จะเขียนบอกวันที่เริ่มจากเลขเดือนแล้วก็ไปเลขวันใช่ไหมครับ อย่างเช่นวันที่ 2 สิงหาคม ถ้าเป็นของไทยเราก็จะเขียนเป็น2/8ใช่ไหมแต่ว่าของฝั่งญี่ปุ่นก็จะเขียนเป็น8/2หรือก็คือบอกเลขเดือนก่อนบอกเลขวันนั่นเองครับ แล้วพอมันเรียกเลขแบบนี้มันจึงอ่านเป็นบานี้และเล่นเสียงเป็น bunny ในภาษาญี่ปุ่นได้นั่นเองครับ เลข 8 ก็บาส่วนเลข 2 ก็นี้ หรือเป็นวันที่ 23 สิงหาคมก็จะเขียนเป็นเลข8/23 ใช่ไหมล่ะครับ มันก็จะอ่านได้ว่าบานิซันหรือก็คือเล่นเสียงเป็นบันนิซังหรือแปลว่าคุณกระต่ายนั่นเองครับโคตร genius แต่สำหรับคนที่นับเลขภาษาญี่ปุ่นเป็นนะครับก็คงกำลังตังหงิดใจอยู่ว่าเอ๊ะพี่เลข 8 มันฮาจิไม่ใช่หรอแล้วบามันมายังไงอะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่มาของบาร์ที่เป็นเลข 8 เนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับว่ามันมายังไงเหมือนกันพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ก็ไม่เจอแต่มีคนสันนิษฐานไว้ว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีนครับซึ่งผมก็ไม่ได้มีข้อมูลพอที่จะสรุปให้ว่ามันมายังไงนะใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันแต่ที่แน่ๆก็คือคำว่าบาร์มีคนญี่ปุ่นใช้แทนเลข 8 อยู่จริงๆแน่นอนครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Bunny Day หรือบานิโนฮิหรือว่าวันกระต่ายที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรติดตามรอชมไว้ได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย